ผมเชื่อว่าทุกๆ คนน่าจะเคยมีรถในฝันตั้งแต่เด็กนะฮะ ลองจินตนาการกันดูสิครับว่าถ้าวันหนึ่งเรารวยมากชนิดที่ว่าเลือกซื้อรถคันไหนก็ได้ในโลกนี้ เพื่อนๆคิดว่าบรรดาสาวสวยหรือพริตตี้ในงาน Motor Expo วันนี้จะเลือกซื้อรถรุ่นไหนกัน
รถในฝันนะคะ เป็นรถรุ่นไหนคะ แบบไม่จำกัดงบเลยแบบที่เราอยากได้
คันนี้เลยค่ะเบนซ์ค่ะ G63 เพราะรู้สึกว่าเรามีคันเล็กแล้ว เราก็อยากมีคันใหญ่อีกสักคันหนึ่งนะคะ
สำหรับรถในฝันเนี่ย ขอมองเป็น m ิ X The Next Peak รุ่นท็อปของเราของ Isuzu นะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปรุ่น RS ค่ะ เพราะว่าคือด้วยความที่เป็นคนชอบเที่ยวชอบบแคมปิ้งแล้วก็ชอบบรรทุกสิ่งของเยอะแยะมากมายเลยก็คิดว่า m ิ X ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ แล้วก็เขาสามารถที่จะจุของได้เยอะ แล้วก็พวกเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์หรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยแบบจัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้ว คิดว่าตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ
ถ้ารวยมากๆ เบนซ์ละกันค่ะไม่ได้แบบไม่รู้ว่าฝันสูงอะไรแบบเบนซ์กลางๆแล้วกันค่ะ
รวยมากเหรอ ขอเป็นรถบินได้ของโดเรมอนได้ไหม เอารถจริง ๆ ใช่ไหม เอารถจริง ๆ เหรอ ชอบ Aston Martin ค่ะ เพราะว่าแบบมันดูแบบเท่อะไรอย่างเงี้ย ดูแบบถ้าขับน่าจะเป็นผู้หญิงที่ดูแบบว่าร้อนแรงแบบว่าสปอร์ต
ชอบ Porsche 911 ก็ได้
จริงๆ ไม่ได้อยากได้อะไรมากมายค่ะ อยากได้เป็นตัวเทสลาเนี่ยแหละ ง่ายๆ สวยแล้วก็เป็นไฟฟ้าใช้งานได้ดี จุได้เยอะ
ใจก็อยากได้เบลลี่ค่ะ ดูแบบ luxury มากขึ้น ดูแบบดูไฮโซมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออดี้ค่ะ
ชอบเป็น Volvo CX40 ค่ะ รู้สึกว่ามันพอๆกับHRV ที่เราขับนะคะ แล้วก็สวยดีชอบทรงของเขาค่ะ
ถ้าเป็นรถในฝันก็คงอยากได้เป็น Porsche ค่ะ เพราะว่าแบบเขามีสมรรถนะดี แล้วก็ดีไซน์ภายนอกเห็นแล้วก็ดูหล่อดูหรูดูดีมีคลาส ใครเห็นก็อยากได้อยู่แล้วค่ะ
ถ้าเอาแบบเงินเหลือๆเลยต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Zeekr 009 Grand ค่ะ
ถ้าเป็นรถในฝันก็คงจะเป็น Porsche 911 เลยค่ะ ที่สำคัญจะต้องติดฟิล์มปกป้องสีนะคะ Luma PPF ด้วยค่ะ Cerametric ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอันดับหนึ่งของลามิน่าของเราเลย เข้มนอกสว่างในค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสัญญาณผ่านฉลุยด้วยนะคะ กันแดดได้ดีนะคะ แล้วก็สัญญาณทั่วถึงนะคะทำให้สมรรถนะในการขับขี่ดีมากๆเลยต้องเลือกลามิน่าค่ะ
ถ้าเรารวยมาก ๆ ใช่ไหมคะ หนูคิดว่าต้องนี่เลย Aion V ค่ะ สวยนะคะ หนูรู้สึกว่านี่แหละคันต่อไปของหนูเลย มันน่ารักมาก หนูเล็งไว้ตั้งแต่ EV มันยังแบบไม่เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ถูกใจคุณพ่อ แต่ตอนนี้คือคุณพ่อเริ่มเปิดใจแล้ว หนูก็เลยพ่อนี่เลย Aion V นี่เลย
และนั่นก็เป็นคำตอบของบรรดาสาวสวยหรือบรรดาพริตตี้ในงานนี้นะฮะ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าสมมุติว่ารวยมากๆ ชนิดที่ว่าซื้อคันไหนก็ได้ในโลกนี้ เพื่อนๆจะซื้อรุ่นไหนกันพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยด้านล่างนี้นะครับ
19ศรีปกรณ์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกาลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา